เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เรากลับมาเล่นเพื่อตามหาฉากจบจนครบนะ ผมไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะ แล้วต้องบอกว่าช่วงนี้ก็ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะ เพราะว่าผมไปติดงานอย่างอื่นอะ เริ่มมายังเหมือนเดิมอยู่ปะ โอเค เหมือนเดิม วอเตอร์ช้างน้อยยังอยู่เหมือนเดิม เออไปห้องขวาก่อนแล้วกัน เออ อุ้ย อ๋อไอ้ตัวเมื่อกี้คือแมวแน่ๆเลย ไอ้แมวที่เราบังคับอะ ห้องเมื่อกี้คือมันไม่มีอะไรเลย แล้วห้องน้ำมีอะไรปะ เออโถขี้ เออส่องกระจกไหมส่องดิ รออะไร ครั้งที่แล้วผมจำไม่ได้ว่าผมได้ไปหาผู้หญิงข้างบ้านผมหรือเปล่า
Nope.
เดี๋ยวผมลองไปหาก่อนแล้วกัน อะไรเนี่ยแมวเหรอ แกมาทำอะไรที่นี่ เว้ยแล้วทำหน้า <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ โอ้ท้อเลย โอ้กลับมาอีกรอบไม่อยู่แล้ว คือเราจะคุยกับคนอื่นแบบมั่วๆไม่ได้แล้วอะ รถกระบะที่แมวขับไม่ได้ ถึงจะมีคนก็ไม่ขับ แล้วนี่มันรถอะไรวะเนี่ย เออ เว้ย <laughs> เฮ้ยมีเสียงมาด้วย แล้วเราต้องไปที่ไหนต่อเนี่ย เออถ้าจำไม่ผิดเราต้องไปเอากุญแจก่อนปะ อ่ะโอเค ตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้ว แล้วใครมาตีระฆังแถวนี้วะเนี่ย โอ้ โอเค ตอนนี้มันเรามาถึงโรงพยาบาลแล้ว เออ เราขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกัน เออ ถ้าจำไม่ผิดเราต้องไปเช็คตู้ปะ อ่ะโอเค ไปไปเดินไปดูตู้ก่อนแล้วกัน เออ ฟึบ อ่ะ แมวหรอกเหรอ บ้าเอ้ย แล้วทำไมพ่อเราไปแอบไปตู้วะเนี่ย เอาวิ่งไปแล้ว เอาไหมนะ อยู่ดีไปแอบไปตู้แล้วก็วิ่งหนีไปแล้ว เออ ข้างล่างนี่ใช้กุญแจได้ โอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างล่างก่อนแล้วกัน
A few moments later.
เมื่อกี้วิ่งไปไหนแล้วอะโอ้ยนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ย ฮ่าฮ่าตามมาทำไมเนี่ย แกอยากกินขี้เหรอ ฉันไม่เข้าใจแกจริงๆ
Nope.
ใครจะอยากกินขี้วะ รู้ไหมฉันว่าจะขับรถหนีออกไปตั้งนานแล้ว แต่เสียอย่างเดียวสตาร์ทรถไม่ติด ถ้าแกว่างก็ไปที่อู่ซ่อมรถแล้วนำไดเกียวมาให้ฉัน เข้าใจไหม แล้วฉันจะพาแกหนีไปด้วย แล้วคือตอนนี้เราต้องออกไปหาไดเกียวใช่ไหมเนี่ย อุ้ยนี่ไงอู่รถ เออ <laughs> เฮ้ย ใครมาแอบตรงนั้นน่ะ เออ คุยได้ปะ ไม่ดูชื่อไอหัวตั้ง แค่แมวเองเหรอเนี่ย นึกว่าจะโดนผีหลอก ไปไกลเลยนะไอแมวโง่ แต่ผีมันรู้ว่าฉันหลบอยู่ตรงนี้ เออ แจกนิ้วแล้วกัน <laughs> เฮ้ย ชูนิ้วกลางด้วย เอ้ย แมวทำอย่างนั้นได้ไง หรือว่าแกเป็นแมวผี อ้าว วิ่งไปละ แมวผีอะไรอะแมวผีเราจะหน้าตาดีขนาดนี้ ดูหน้าด้วย อุ้ย พบน้ำมันไดเกียว อุ้ย เราได้น้ำมันไดเกียวแล้ว ที่เหลือก็กลับเอาไปให้ที่บ้านปะ มันยังอยู่ในห้องน้ำอีกวะเนี่ย โอเค ยังอยู่ ดีมากเจ้าแมว เราไปจากที่นี่กัน เวลาต่อมา เอาละเราไปกันเถอะ เราจบแล้วเหรอ และแม่กับรามี่ก็ได้หนีไปจากที่นี่ได้สำเร็จ แต่ทว่าชะตากรรมของคนที่นี่นี้ ก็ไม่มีใครรู้ว่าพอจะรอดไปได้หรือไม่อย่างไร อ๋อฉากจบนี้คือเราหนีไปกับรามี่กับสองคน แล้วถ้าเราไม่ให้ชูนิ้วกลางให้อ่ะ เออ ถ้าเราแบบไอ้เนี่ย เออ เงียบไว้ จะเกิดอะไรขึ้น คงต้องไปหลบที่อื่นแล้ว ไม่รู้ว่าพ่อกับพี่หายไปไหน นี่แกไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ เราได้เพื่อนร่วมทางแล้ว
Nice.
อ๋อ โอเคในที่สุดมันก็ดูเป็นเกมแบบ เอ็ม เอ็ม โอ สักที ถ้าจำไม่ผิดพ่อเราไปแอบอยู่ในตู้ปะอาร์ค <laughs> พ่อ อุ้ย ไอหัวตั้งเจอพ่อแล้ว ฮะ ไอตั้งนั่นเองจริงๆเหรอ หรือเองเป็นผีปลอมตัวมา มีผีปลอมตัวมาด้วย โอ้ ผมเครียดเหลือเกิน โอเค ตอนนี้เราได้พ่อเข้ามาร่วมปาร์ตี้แล้ว พอเราพาพ่อไปบู๊ดีกว่า เหมือนพ่อจะให้เรามาบ้านหลังนี้ใช่ปะ เฮ้อเฮ้อฮ่าฮ่า อยู่นี่นี่เอง ไอ้ผีระยำ มึงเอาลูกสาวกูไว้ไหน <laughs> เฮ้ยพ่อเดือดขนาดนี้เชียวเหรอ กูไม่กลัวมึงแล้ว ดูทรงแล้วมึงก็แค่ไอ้ผีที่เอาผ้าคลุมมาคลุมหัวชัดๆ กูเจอตีน เฮ้ย เอาละศึกยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้นละ ตีมัน <laughs> เฮ้ย ไอหัวตั้งอะสั่งเปิดละ เฮ้ย ไม่ได้ละ ผีหยอกวิญญาณหลอก เฮ้ย อย่าบอกว่านี่มันฉากสู้ครั้งแรกของเราอะ เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย อุ้ย ใช่ด้วย ในสุดมันก็ไม่สู้ที เออแมวธรรมดา เออมี special อะแต่ว่าไม่มี เออแล้วมันทำอะไรได้อะอันเนี้ย เออกดไว้เลยนะ กดย้อนกลับไงเฮ้ย นี่ได้ละ แล้วตีก่อนเลยแล้วกัน อ่ะ ตีไป ไอหัวตั้งอะ อุ้ย ไอหัวตั้งมันมีแบบมันมี skill ด้วย ใช้ใช้ไปก่อนดูทำอะไรได้ อุ้ย อุ้ย skill พ่อเป็นแบบกลางโล่ด้วย แล้วเมื่อไหร่มันจะตายไปทีเนี่ย อุ้ย อุ้ย มันตายไปทีแล้ว โอเค และสามสิบ อี พี โอ้โหตีอย่างนานได้สามสิบ อี พี คุ้มไหมนะ ชนะแล้วเป็นไงล่ะลูก โหดไหม อุ้ยพ่อ โหดโหดโหด อุ้ยยอนเก่งเหลือเกิน อุ้ยแล้วผีมันหายไปแล้ว เอ่อ แล้วทำอะไรได้ต่อ ไอ้ข้อความนี้ต้องอ่านได้มั้ยนะ ใครก็ตามที่ได้อ่านข้อความนี้โปรดไปที่บ้านฉัน ก่อนถึงอู่ซ่อมรถ แล้วใช้รหัสผ่านนี้เปิดดูในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก โอเค รหัสคือหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นี่มันรหัสไปรษณีย์เปล่าเนี่ย รหัสมันหนึ่ง หนึ่งห้า ศูนย์ โอเค รหัสถูกต้อง แล้วไงต่อ เอ่อ มีคลิปวิดีโอถูกเปิดทิ้งไว้ ชื่อคลิปมือปราบผีข้างโรงพยาบาลร้าง อุ้ย ไม่ได้ต้องดูละ
กูเอามึงจนตายรอบสอง ตีมัน
โอ้นั่งดูอะไรอยู่วะเนี่ย คนในคลิปคือหมอผีปาตังโก โอเคชื่อก็ไม่น่ารู้จักแล้ว ตอนนี้เขาอาศัยอยู่ที่ข้างตลาดลองไปหาดู เอออย่าบอกว่าไปขายปาตังโกอยู่ข้างตลาดอะ แล้วคือตอนนี้ผมต้องออกไปตามหาหมอผีปาตังโกอะนะ เอ่อตามหาหมอผี อ่ะโอเคเดี๋ยวเราออกไปตามหาหมอผีกันแล้วกัน ไป โอ้ยนี่ไง รถเข็นปาตังโก หมอผีปาตังโกอยู่ไหมเนี่ย สูมาเห็ดยังมาแต่เช้าแท้เตรียมของยังบอแล้วอยู่ โอ้ อ่านยากอ่านเย็นเหลือเกิน ผมได้ดูคลิปปราบผีของหมอที่อยู่ใน YouTube แล้ว <laughs> โอ้ผมอยากจะปิดคลิปทิ้งเลยคลิปนั้นน่ะ อุ้ยหมอมาเข้าร่วมปาร์ตี้เราละ อุ้ยที่เดี๋ยวเราต้องไปขับไล่ผีร้ายใช่ไหมตอนเนี้ย เอ่อ ไปเราไปที่โรงพยาบาลร้างก่อน ล็อกต้องการกุญแจ ดีกุญแจอยู่นี่เปิดเข้าไปเลย โอเค แล้วทำไมหมอถึงไม่ยอมเดินนำอ่ะ หมอไม่ให้แมวเดินนำด้วยนะหมอ เฮ้ยสาวเอ็งเป็นไรอ่ะ ช่วยหนูด้วยพ่อ อ้าว อ๋อให้ช่วยเราวิ่งไปไหนนะพ่อนะ เฮ้ยมันมีอะไรขึ้นข้างบนด้วย จากผีหลอก เอาไหนผีอะ ยังไม่ทันได้เห็นผีเลย จากผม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 แค่มาเล่นบอ หาจุดวางระเบิดเลยเดี๋ยวกูสิคุ้มกันให้ โอเคตอนนี้เราก็ต้องไปหาจุดวางระเบิดสินะ เอ่อข้างบนไม่น่ามีแล้วปะเมื่อกี้เราสำรวจหมดแล้ว เออโอเคปะต้องย้อนกลับไปข้างล่างเหมือนว่าใช่ไอ้จุดแดงๆปะ ไอ้จุดเนี้ย เออใช่จุดนี้แหละปะวางระเบิดเลย ไปแล้ววางไงอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยแล้วผีไปจับเป็นตัวประกันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> พ่อพ่อช่วยด้วยเฮ้ยพี่อุ้ย แล้วดูหน้ามันดิ กูเล่นอะไรอยู่เนี่ย
A few moments later.
อุ้ยพ่อหมอมีเวทมนต์ด้วย อุ้ย ว่าพ่อหมอจบฮอกวอตส์มาแน่ๆเลย อุ้ยมีเวทมนต์ไฟด้วย โอ้โหแต่ละเวท อุ้ยเออมันตายแล้วโอเค เออแล้วไงต่อจบแล้วปะเนี่ย มีมีร่างสองปะ อุ้ยไม่มีนี่ไง อ๋อได้ตังค์มาห้าบาทด้วยไม่เป็นไรนะอีหนู ขาไม่เป็นไรหนีเร็วระเบิดเออหนีหนีเร็วหนีเร็วอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เออเออเออรีบรีบบอกก่อน อ๋อจบสักที ผีข้างโรงพยาบาลร้างได้ถูกกำจัดลงอย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวมั้งพร้อมโรงพยาบาลร้างได้ถูกทำลายได้เป็นชิ้นดีพวกเขาทั้งห้าและผู้คนก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุข จบโอ้จบสักที